ฝนงด เบิ่งมือตัดเด้อพี่น้องเอ้ย สู้ๆเด้อพ่อใหญ่ บ้านพี่น้องคือกันบ่น้อจ้า ตัดข้าวคือบ้านแม่ลาบ่ ส่วนบ้านแม่ลานี่ก็จะนิยม บ้านพี่น้องคือกันบ่น้อจ้า ตัดข้าวคือบ้านแม่ลาบ่ ส่วนบ้านแม่ลานี่ก็จะนิยม มื้อนี้แม่ลาออกมาทางท่งเด้อพี่น้องเด้อ ออกมาทางท่ง ถ้าเฮาบ่ตัด หญ้าเฮาก็จะคลุมข้าวพุ้น พ่อใหญ่ลาวกำลังตัดอยู่พุ้น ตัดใบข้าวพี่น้อง สวัสดีทักทายเพื่อนๆ มาตัดข้าวพี่น้อง ตัดข้าว ตัดใบข้าว พอเฮาตัดแล้วเฮาก็จะเอาปุ๋ยมาหว่านพี่น้อง ช่วงนี้ก็ฝนบ่ตกนะพี่น้องเนาะ ท้องฟ้าก็แจ่มใสเด้อมื้อนี้เด้อ ท้องฟ้าแจ่มใสพี่น้อง พอเฮาตัดแล้วเฮาก็จะเอาปุ๋ยมาหว่านพี่น้อง ช่วงนี้ก็ฝนบ่ตกนะพี่น้องเนาะ ฝนงด เบิ่งมือตัดเด้อพี่น้องเอ้ย สู้ๆเด้อพ่อใหญ่ ส่วนด้านนี้เพิ่นตัดแล้วล่ะพี่น้อง เบิ่งความสวยงาม ใกล้จะแล้วล่ะพี่น้อง ใกล้จะแล้วล่ะพี่น้อง มายืนอยู่คันไถนาพี่น้อง เป็นกำลังใจให้พ่อใหญ่ พอเฮาตัดแล้วเฮาก็จะเอาปุ๋ยมาหว่านพี่น้อง ช่วงนี้ก็ฝนบ่ตกเนาะพี่น้องเนาะ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายดอกพี่น้องเอ้ย พาพี่น้องมาท่งมาท่า มาตัดใบข้าวพี่น้อง ใกล้จะแล้วล่ะพี่น้อง ส่ำนี่ล่ะจ้า มาตัดข้าวพี่น้อง ตัดข้าว ตัดใบข้าว มายืนอยู่คันไถนาพี่น้อง เป็นกำลังใจให้พ่อใหญ่ นี่ก็จะเป็นท่งนา เบิ่งวิธีตัดข้าวเด้อพี่น้อง แถวบ้านก็ตัด เบิ่งพ่อใหญ่ลาวกำลังตัดอยู่ สวัสดีทักทายสุผู้สุคน มันแฮงแดด ใกล้สิแล้วแล้วล่ะพี่น้อง ยังอีกบ่หลาย แม่ลาเองก็มาเป็นกำลังใจให้พ่อใหญ่ ตัดใบข้าวเด้อพี่น้องเด้อ มาตัดข้าวพี่น้อง ตัดข้าว ตัดใบข้าว แดด คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายดอกพี่น้อง พาพี่น้องลงท่งลงท่าคือเก่า บ้านพี่น้องคือกันบ่น้อจ้า ตัดข้าวคือบ้านแม่ลาบ่ ส่วนบ้านแม่ลานี่ก็จะนิยมฝนงด เบิ่งมือตัดเด้อพี่น้องเอ้ย สู้ๆ เด้อพ่อใหญ่ มันแฮงแดด ใกล้สิแล้วแล้วล่ะพี่น้อง ยังอีกบ่หลาย แม่ลาเองก็มาเป็นกำลังใจให้พ่อใหญ่ เบิ่งลีลาการตัดของเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ ตัดใบข้าวเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งภาพบรรยากาศเด้อพี่น้อง มื้อนี้แดดเป็นแดด มื้อนี้แม่ลาออกมาทางท่งเด้อพี่น้องเด้อ ออกมาทางท่ง พอเฮาตัดแล้วเฮาก็จะเอาปุ๋ยมาหว่านพี่น้อง ช่วงนี้ก็ฝนบ่ตกนะพี่น้องเนาะ ฝนงด เบิ่งมือตัดเด้อพี่น้องเอ้ย สู้ๆ เด้อพ่อใหญ่ บ้านพี่น้องคือกันบ่น้อจ้า ตัดข้าวคือบ้านแม่ลาบ่ ส่วนบ้านแม่ลานี่ก็จะนิยม มันแฮงแดด ใกล้สิแล้วแล้วล่ะพี่น้อง ยังอีกบ่หลาย แม่ลาเองก็มาเป็นกำลังใจให้พ่อใหญ่ ท้องฟ้าก็แจ่มใสเด้อมื้อนี้เด้อ ท้องฟ้าแจ่มใสพี่น้อง มาตัดข้าวพี่น้อง ตัดข้าว ตัดใบข้าว พุ้นพ่อใหญ่ลาวกำลังตัดอยู่พุ้น ตัดใบข้าวพี่น้อง พี่น้อง ให้พืชพันธุ์ธัญญาหารเฮาได้รับแสง แดดเป็นแดด แดดให้ข้าวงาม บ้านพี่น้องคือกันบ่น้อจ้า ตัดข้าวคือบ้านแม่ลาบ่ ส่วนบ้านแม่ลานี่ก็จะนิยม นี่ก็จะเป็นท่งนา นี่ก็จะเป็นท่งนา มันแฮงแดด ใกล้สิแล้วแล้วล่ะพี่น้อง ยังอีกบ่หลาย แม่ลาเองก็มาเป็นกำลังใจให้พ่อใหญ่ ถ้าเฮาบ่ตัด หญ้าเฮาก็จะคลุมข้าวก็ตัด เบิ่งพ่อใหญ่ลาวกำลังตัดอยู่ สวัสดีทักทายสุผู้สุคน ข้างๆ กันเด้อพี่น้องเด้อ ส่วนนาแม่ลาเองก็เพิ่งแดด คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายดอกพี่น้อง พาพี่น้องลงท่งลงท่าคือเก่า ตัดใบข้าวเด้อพี่น้องเด้อ แดดเป็นแดด แดดให้ข้าวงาม แดด คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายดอกพี่น้อง พาพี่น้องลงท่งลงท่าคือเก่า เบิ่งลีลาการตัดของเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีทักทายเพื่อนๆ มื้อนี้แม่ลาออกมาทางท่งเด้อพี่น้องเด้อ ออกมาทางท่ง ข้างๆ กันเด้อพี่น้องเด้อ ส่วนนาแม่ลาเองก็เพิ่งส่ำนี่ล่ะจ้า แดด คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายดอกพี่น้อง พาพี่น้องลงท่งลงท่าคือเก่า เบิ่งภาพบรรยากาศเด้อพี่น้อง มื้อนี้แดดเป็นแดด